สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามครับ ชวนชมกระบะ4ประตูยกสูง 1 คันนะครับ Toyota SportCruiser นะครับ ปี 2003 นะครับ 2.5 D4D Turbo ครับ เป็นออโต้เดิมจากโรงงานนะครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้ใช้งานมาน้อยมากๆครับ ลองชมลองเช็คดูได้ครับ กับ SportCruiser ยกสูง ระบบภายในนะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานครบครับ ลองชมลองเช็คดูครับ กว้างขวางขึ้นลงสะดวกสบายครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย ไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องเก็บทำนะครับ มือเดียวป้ายแดง เจ้าของเก่าดูแลมาดีมากๆนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ 170,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นตั้งแต่ปี 2003 นะครับ กับคือเกียร์ออโต้นี่เลยนะครับ 2.5 นะครับ D4D COMMONRAIL Turbo นะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ลองเช็คลองชมนะครับ สนใจหาไว้ใช้งาน ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยครับ อยู่ที่บางแคถนนกาญจนาภิเษกนะครับ แม็กไลเนอร์งามๆครับ ลองชมลองเช็คครับ เจ้าของรักเจ้าของดูแลดี หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ ห้องเครื่องเนียนๆครับ D4D Turbo ลองเช็คลองชมตรวจสอบดูได้ครับ ใหม่เอี่ยมครับ ดูแลถึงก็จะประมาณนี้นะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบพร้อมจบนะครับ เราจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านครับ ท่านไม่ต้องเดินทางมาเองนะครับ รอทดลองขับตรวจสอบเช็ครถที่หน้าบ้านนะครับ คล้ายๆเวลาที่เราไม่อยากเดินทางนะครับ ก็โทรเจรจาสอบถามในรายละเอียดค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับผมรับประกันว่ารถจัดส่งถึงบ้านได้แน่นอนนะครับ รถไม่หายเงินอยู่ครบนะครับ ลองชมลองเช็คดูได้ครับกับทรงแบบนี้สำหรับใครที่เน้นหาไว้ใช้งานนะครับ ลองดูได้ครับคันนี้สวยจริงแล้วก็ใหม่มากครับ มีบันไดมาให้พร้อมครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย ไปดูรถตรวจสอบได้เลยครับ ใครไม่ทันหรือไม่สะดวกก็โทรเจรจารอที่หน้าบ้านครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านครับ ยางปี 2020 ครับ ใช้งานได้เลยครับ ยังใช้ได้อีกลึกครับ ดอกยาว เอาไปใช้งานกันนะครับ เช็คและชมดูรถได้เลยครับ จะโทรศัพท์วิดีโอคอลก็ได้ครับ ตัวนี้เป็นรถเต็นท์นะครับ เปิดมาในราคา 229,000 บาทนะครับ กับสภาพรถเทพๆแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ สภาพนี้ใครที่กำลังหานะครับ ถูกตาต้องใจ เน้นโทรเจรจาได้เลยครับ นี่ครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับการซ่อมบำรุงตัวนี้ไม่เป็นรองใครแน่นอนครับ เรื่องความสวยและความใหม่ รับรองเลยว่าใช้งานกันสบายใจแน่นอนเป็น 2.5 เทอร์โบก็ประหยัดน้ำมันได้ครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์แบบนี้หาไว้ใช้งาน ไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ ลองชมดูก่อนนะครับ มีรูปมาให้ดูได้พอประมาณนะครับ ถือว่าน่าสนใจและเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกที่กำลังเล็งหา 4 ประตูนะครับ ตัวนี้ได้ออโต้นะครับ เป็น 2.5 เป็นเทอร์โบ และก็เป็นมือเดียวป้ายแดงใหม่มากๆนะครับ สภาพแบบนี้ไม่มีบ่อยๆ อาจจะไม่เจอนะครับ หาเองไม่ได้แน่นอนนะครับ ตะเข็บอาร์ค ฝาไม่ถอดน็อตไม่แกะของแท้ครับ เดิมบางโรงงานแบบไหนแบบนั้นจัดได้จัดเลยครับ ลองชมลองเช็คดูก่อนนะครับ ลองดูด้วยตาครับ ตัวนี้ก็ถือว่าถ่ายรูปมาให้ชัดอยู่ครับ ได้ดูทุกซอกทุกมุม เหลือแค่ทดลองขับนั่นแหละครับ เป็นว่าถ้าใครชอบนะครับ ให้รีบโทรเจรจาสอบถามนะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยครับ แบบนี้ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักครับ ชอบโทรเจรจาได้เลยนะครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้าแนะนำเสนอครับกล้าที่จะการันตีการจัดส่งให้ด้วยครับ ขอบพระคุณครับสวัสดี